ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ขอรบกวนคุณผู้ชมทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดการเตือนแล้วก็ดูคลิปใหม่นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเกมหนึ่งนะครับผมที่เป็นเกมที่เก่า พอสมควรนะครับผมก็ถึงจะเก่าแค่ไหนจริงๆ Roblox มันก็อัปเดตตัวเกมของมันเรื่อยๆนะครับผมก็คือ เกมนี้นะครับไม่มีอะไรเลยเนาะมีอาวุธให้ลองนะครับ เป็น gear testing นะครับผมมีอย่างงู้นนี้ให้ทำนะครับอันนี้นาฬิกาย้อนหลังผมเดินได้ แล้วก็กดใช่ไหมผมลืมละ อันนี้ไงย้อนกลับ โอเคนะครับ จุดสำคัญเนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะครับผมคลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะครับ จริงแล้วนะครับ เกมเนี้ยมัน เป็นเกมที่มีชื่อว่า Gear Testing ครับ แล้วไอ้เกมที่มีชื่อว่า Gear Testing เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นในปี 2015 นะครับ และอัปเดตล่าสุดคือ 2016 นะครับผมวันที่ 31 เดือน 7 นั่นเองนะครับผมก็เกมนี้นะครับผมคุณจะสังเกตตรงนี้นะครับว่า server size เนี่ยมันเยอะมากนะครับผมหน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน ล้าน 10 ล้านร้อยล้านเซิร์ฟเนี่ยนะครับสามารถจุคนได้ 123 ล้าน คน นะครับผม 123 ล้านคน คุณเคยเห็นอะไรแบบนี้ อันนี้ผมไม่ได้ F12 นะ ไม่ได้กดอะไรเล่นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมลองกดนี่ refresh ให้ดูสดๆเลยนะครับ อันนี้ ไม่ได้กด F12 เปลี่ยนข้อมูลเปลี่ยนอะไรทั้งนั้นนะครับผมเกมเนี่ยมันจุคนได้เยอะมากนะครับ แต่ว่ามีผมเนี่ยเล่นอยู่คนเดียวนะครับผมเนี่ยเห็นไหมเซิร์ฟเต็ม 1 ต่อเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูนะครับผมว่าเขาคือใครนะครับทำไมเขาถึงสร้างเกมแบบนี้ได้นะครับผมอันนี้นะครับให้ผมเดานะครับเขาอาจจะเป็น developer หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เขาเนี่ยเป็นคน test map ในต่างๆนะครับใน Roblox นะครับ Gear Testing Gear Testing Teleport Place อันนี้ก็คือที่ที่จะพาวาร์ปไปอีกด่านหนึ่งไปอีก map หนึ่งอะไรทำนองนี้นะครับ Teleport Place 2 นะครับผมอันนี้ก็สร้างนานแล้วตั้งแต่ 2011 แล้วนะครับ อันนี้ก็อัปเดต 2015 นะครับผม อันนี้คือเกมที่ จุคนเล่นได้เยอะที่สุดในโลก ไม่ใช่ในโลกเลย พูดไงดี ในโลกของ Roblox ดีกว่านะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีที่จุได้เยอะมากกว่านี้ไหม นะครับผม แต่ว่าอันนี้นี่คือเยอะที่สุดเท่าที่ มันจะเยอะได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ผมอยากจะบอกแค่นี้เนาะเกมมันจุคนได้เยอะจริงนะครับผมแล้วก็บียิงกันได้ด้วยนะครับ ผมตีกันใน map นี้นี่แหละครับ แล้วก็ มันไม่มีอะไรเลยนะครับ จาก 123 ล้านคนมีผมเล่นอยู่คนเดียว เนาะถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมมาลองกันได้นะครับผม เกมมันจุคนได้เยอะจริงๆ เนาะไม่มีอะไรละเอาแค่นี้แหละละกันนะครับ มันไม่มีอะไรจริงๆนะแล้วเจอใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะ ก็มาบอกแค่นี้แหละครับ เกมไม่มีอะไรเลยเนาะสวัสดีครับ